ใครที่กำลังคิด จะลาออกจากงานประจำแล้วกลับมาอยู่บ้านฟังคลิปนี้ให้จบนะฮะ บอกเลยคลิปนี้ยาวสักหน่อยหนึ่งครับแต่นะจะพูดความจริงแบบไม่โลกสวย 15 ปีที่ทำงานประจำนะอยู่กรุงเทพนะครับ แล้วก็วันนี้ลาออกมานะอันนี้ก็ได้4 ปีเกือบ5 ปีนะครับผมกับแฟน2 คนนะลาออกทั้งคู่นะครับเพื่อ กลับมาอยู่บ้านนะครับอยากกลับมาอยู่บ้านแรกๆก็จับนะธุรกิจนะครับเกี่ยวกับการค้าขายทั้งหมดเลยนะฮะ2 ปีแรกล้มลุกคลุกคลานนะต้องบอกเลยนะครับส่งผักในตลาดนะเปิดแผงผักนะวิ่งแตงโมขายแตงโมขายลูกตาลสดขายนะเป็นธุรกิจการขายที่นะฮะการค้าขายนี่แหละที่เราบอกว่านะเงินมันจะเข้ามาเร็วนะครับและก็ทำให้เราร่ำรวยได้นะครับสุดท้ายนะฮะเจ๊งไม่เป็นท่านะฮะ2 ปีแรกล้มลุกคลุกคลานมาก จนนะมาจับธุรกิจออนไลน์นะครับอันนี้ก็ทำมาได้นะประมาณ2 ปีนะฮะ2 ปีนะครับแฟนทำมาก่อนนะครับแล้วก็ผมมาช่วยทีหลังนะก็ประมาณ2 ปีแล้วนะฮะออเดอร์ก็จะประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวให้ดูสต็อกในบ้านนะครับ สต็อกก็จะประมาณนี้ แต่ก็ต้องบอกตามตรงนะด้วยประสบการณ์ทุกธุรกิจไม่มีธุรกิจไหนง่ายนะครับ ถ้าไม่จริงจริงไม่แน่จริงฮะ เรียกว่าประสบความสำเร็จกันยากนะฮะวันนี้ใครที่กำลังคิดจะลาออกจากงานประจำฮะสิ่งที่แนะนำนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมพลาดนะครับมีหนี้สินติดตัวมานะครับไม่แนะนำให้ลาออกนะครับผมนะฮะอย่ามีหนี้สินติดตัวมานะนี่สิ่งแรกๆเลยที่ผมแนะนำนะครับอย่ามีหนี้สินติดตัวมีเงินเก็บพอประมาณนะครับมีจิตใจที่แน่วแน่อันนี้สำคัญนะครับต้องสู้นะต้องสู้ต้อง เรียกว่าฝ่าฟันดิ้นรนกับทุกอย่างเลยนะครับการตั้งหลักตั้งลำการเริ่มต้นใหม่ยากเสมอครับธุรกิจออนไลน์เนี่ยน่าสนใจก็จริงครับในยุคปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่านะฮะมีคนทำธุรกิจออนไลน์เยอะมากนะครับแต่นะไม่ได้หมายถึงทุกคนจะประสบความสำเร็จครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้ทำคู่กันนะครับจนนะครับงานที่เราทำเสริมเนี่ยนะฮะมีรายได้นะครับสามารถที่จะแซงงานประจำได้นะอันนั้นจะดีที่สุดนะครับแต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยนะกูตัดสินใจแน่วแน่นะกูมั่นใจในตัวเองมาเลยครับเพราะว่าผมก็เป็นหนึ่งคนนั้นครับวันนั้นผมมีหนี้สินติดตัวนะครับและก็นะเงินเก็บน้อยนิดมากๆนะครับจนสุดท้ายนะครับด้วยความสู้ด้วยใจสู้นะครับทั้งผมและก็ภรรยานะฮะ2 คนนะช่วยกันนะครับก็นะสามารถทำให้มีวันนี้ได้นะฮะ